สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับ Claim Free Digital Money นะครับวันนี้เราจะไปเก็บเงินสกุลอะไรกันนะครับไปติดตามกันเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับอันนี้ผมใช้ Google Chrome ในการทำคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ใช้ Google Chrome ก็อย่าลืมไปติดตั้งส่วนขยายของ AdBlock ADBlocker Ultimate นะครับแล้วก็ FASTFORWARD และอันสุดท้ายก็จะเป็น Universal Bypass นะครับ อันนี้ยังไม่โชว์นะนะครับให้ไปติดตั้งกันนะครับเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับโอเคเราก็ไปเริ่มการเคลมการเก็บเงินกันเลยนะครับเคลมหรือเก็บเงินก็คือการเก็บเงินฟรีกับเว็บไซต์ที่แจกฟรีต่างๆนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์นี้เว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นเว็บไซต์ชื่อว่า Little Little Faucet นะครับตัวนี้เนาะ นะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เรามาดูกฎกติกาของเขานะครับเขาบอกว่าต้องใช้กระเป๋าเงิน FAUCETPAY โดยใช้อีเมลนั่นเองนะครับกระเป๋าเงิน FAUCETPAY ก็คือกระเป๋ากระเป๋าเงินตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเงินดิจิตอล FAUCETPAY เดี๋ยวผมแนบลิงก์ การสมัครไว้ให้นะครับแล้วก็เมื่อเราเข้ามาที่กระเป๋าเงิน FAUCETPAY นะครับเราก็มาเลือกที่เมนู Wallet นะครับหรือคุณจะกดไปที่ด้านข้างก็ได้นะครับที่เมนูโปรไฟล์นะครับเราก็เลือกไปที่ Deposit Withdrawal นะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราเอาอีเมลของเราเนี่ยไปทำการเก็บเงินกับเว็บไซต์แจกเงินฟรีนั่นเองนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นี้ วิธีการเก็บเงินนะครับเขาบอกว่าเราสามารถเก็บเงินได้ที่หกเท่าไหร่เนี่ยหกแสนนะครับหกแสนสองหมื่นสามอ๋อ หกล้านสองแสนสามหมื่นนะครับแล้วก็ ห้าร้อยยี่สิบเก้าซาโตชินะครับสกุลเงินเป็น DGB นั่นเองนะครับเราสามารถเก็บเงินได้ทุกๆหกสิบนาทีนั่นเองหกสิบนาทีก็เทียบเท่ากับหนึ่งนาหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะเราก็ใส่ไปเลยนะครับใส่อีเมลนะครับที่ทำการล็อกอินกับบัญชีกระเป๋าเงิน FAUCETPAY นะครับผมก็ใส่ของผมไปนะครับ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ ก็ให้เรามากด อ่ะผมยังใส่ไม่เสร็จนะครับ ให้เรามากดด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มกดให้เรากดด้านล่างนะครับอันนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ ให้เรามากดด้านล่างคือยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมหรือว่าไม่ใช่หุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะ นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับให้ขึ้นเป็นเครื่องหมายถูก ถ้าอันนี้นานไปเดี๋ยวผมจะ refresh หน้าเว็บไซต์สักหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวผมขอคัดลอกอีเมลผมไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผม refresh หน้าเว็บไซต์สักหนึ่งรอบนะครับเนื่องจากผมเปิดไว้นานแล้ว โอเคเมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะครับเราก็ทำใหม่เลยนะครับวางอีเมล address ของกระเป๋าเงิน FAUCETPAY ของเรานะครับจากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับกดยืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่โปรแกรมนะครับ เมื่อเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ หรือว่าของใครคลิกแล้วนะครับ เป็น pop-up ขึ้นมาหรือว่ากล่องข้อความขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกรูปภาพตามตัวอย่างที่เขาให้เราเลือก จากนั้นกดยืนยันหรือว่า Verify นะครับ เมื่อเรายืนยันข้อมูลว่าเราไม่ใช่โปรแกรมไม่ใช่หุ่นยนต์แล้วนะครับ จากนั้นกดคำว่า Continue ปุ่มด้านล่างได้เลยนะครับ กดไปเลย เมื่อกดไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ ในหน้านี้ให้เราเลือกข้อความตั้งแต่ด้านซ้ายไปถึงด้านขวานะครับ อย่างอันนี้เป็น ซี โอ ดับเบิลยู Cloud นะครับ ก็ไปเลือกนะครับที่เป็นข้อความคล้ายๆกันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่สองเป็น Dog นะครับ เป็นตัวนี้ ตัวที่สามเป็น Mouse นะครับ ก็เป็นตัวนี้ อันที่สามเป็น อ่า อันสุดท้ายเป็น Ant นะครับ ก็เป็นตัวนี้ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่า Claim Your Coin นะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งให้เว็บไซต์ทำการ refresh หน้าเว็บนะครับ โอเค เมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เราคลิก here to continue ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในก็จะโหลดไปสู่หน้าเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่ง นะ เมื่อเข้าหน้าหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ ให้เรามายืนยันว่าเราไม่ใช่บอทไม่ใช่โปรแกรมนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ทางเว็บโหลดเสร็จก่อนเนาะ ก็จะขึ้นหน้านี้ให้เราทำเหมือน อ่า ตอนแรกเลยนะครับ ยืนยันว่าเราไม่ใช่บอทไม่ใช่โปรแกรมนะครับ เมื่อเรายืนยันเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ หรือว่าเลือกรูปภาพตามตัวอย่างเรากด Verify เรียบร้อยจนเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คลิกคำว่า Click here to continue ต่อเลยนะครับ ในปุ่มนี้เนาะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เว็บไซต์ก็จะทำการโหลดข้อมูลนะครับ จะมีตัวนับถอยหลังนะครับ ประมาณ สิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะครบ สิบ วินาทีนะ พอครบ สิบ วินาทีนะครับ ตรงนี้จะมีปุ่มกด แต่สำหรับใครที่ติดตั้งส่วนขยายนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรอกดนะ ระบบก็จะไปให้อัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ เมื่อขึ้นก็กดไปนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า ว่าเราเก็บเงินสำเร็จหรือเปล่านั่นเองนะ อย่างอันนี้นะครับ ก็กลับมาสู่หน้านี้นะครับ เขาก็จะแจ้งว่าจำนวนเงินเท่านี้นะครับ ถูกส่งไปที่กระเป๋าเงิน FAUCETPAY ของเราแล้ว ทีเนี้ยรอไปอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ หรือ หกสิบ นาทีนั่นเอง ทีนี้กลับไปดูที่กระเป๋าเงินดิจิทัลของเราที่เป็น FAUCETPAY นะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูนะครับ นะครับว่ามีเงินเข้าหรือเปล่า อ๋อ ลืมไปนะครับ ต้องเลือกที่เมนู Overview นะครับ เพื่อดูว่ามีเงินเข้าหรือเปล่านะครับ มาที่ Overview อ่า นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เก็บเงินได้จริงๆนะครับ นี่ครับ ก็จะมียอดเงินเข้ามานะครับ เว็บไซต์นี้ก็จะแจกเงินนะ เว็บไซต์มีเว็บไซต์แจกเงินฟรีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าจะแจกเงินทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าไปเก็บได้ทีละนิดทีละหน่อยสะสมไปเรื่อยๆได้นะครับ อย่างบางคราวผมก็เก็บเงินได้เป็นพันกว่าบาทนะครับ กับเว็บไซต์ กับเว็บไซต์แจกเงินฟรีนะ อันนี้เราก็เอามาซื้อขนมได้นะครับ หรือไปจ่ายน้ำค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะครับ อันนี้เราเก็บเวลาว่างนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด กดติดตามช่อง Claim Free Digital Money กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอนะครับ ว่าเราจะมาเก็บเงินดิจิตอลอะไรกันต่อครับ